กินข้าวนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อ ไม่กี่นาทีนี้เอง
ไม่ถึงนาทีก็ได้แต่ประมาณยี่สิบสามสิบวิตรงเนี้ย มา นั่งลง ครับ
พร้อมรับประทาน
ตำหุ่งอยู่อ่ะ
นี่ครับ แสงเข้าตาผมบอกเลย
โอ้ย
ผมปล่อยพลังฮีโร่ครับ
โอ้ เออ ไม่แสงเมื่อไหร่
โอ้ คนช่วยผมด้วยมีแสงโอ้ไม่เห็นหน้าผมเลยตะกี้นี่
เอามามามา โอ้ เดี๋ยว หันหันหน้ายืนดีกว่า หันดีกว่ามา เออ
ตะกี้ผมขออภัยที่ปัญญาอ่อนนะครับ อะไรจ๊ะ อันนี้อันนี้
ชนกู ชนกูคนอยู่ตรงนั้นกูทราบยังไง
นี่นะครับตำบักหุ่งก็น่าจะอร่อย
อร่อยไหม เปรี้ยว ยังไง
เกิดนิดนึงครับ
ใส่มะนาวเดี๋ยวมะนาวอย่าพูด
ผม
ไหนวะ
ผมลืมใส่ผงชูรสทุกคน
ใส่ด้วย
ก่อนแรกผมอะลืม ตำพริก
เปรี้ยวไอ้เหี้ยเปรี้ยว เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อร่อย
ตามทำไม ที่ตามทำไมกูถาม เฮ้ย กินน้ำปลาไปเต็มเลย
นี่นะครับ
กูไม่ใช่
ส้มตำ
กูไม่ใช่ปลาร้าไปมันน้ำปลาไอ้ผีมันไม่ใช่ปลาร้า กินหมูหยองกันดีกว่า กินต้องกิน อืม
ร้อนไหมทุกคน แสบหาย เปิดขอให้ครับผมเป็นร้อนไหนกินส้มตำไปแสบชิบหายเลย
บอกแล้วบอกแล้ว